อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ใช่ค่ะอีก พวกพาตอนนี้อีก
เออ
พอมัน จุดธูปแบบนี้เสร็จปุ๊บ
เอาเร็วเร็วเออ ธีร์เกรทนั่งดีๆธีร์เกรทนั่งดีๆแล้ว
ปุ๊บ
ธีร์เกรทนั่งดีๆไม่จุดแล้ว
ขอ
อ่ะนั่งดี
แต่ว่าเขาไม่ตั้งตอนนี้แล้วเอาไปไว้ข้างบน
ๆเออ นี่สิงห์อันนี้สิงห์ตัวใหญ่
อันนี้สิงตัวเล็ก
อันนี้สิงห์ตัวเล็ก
แต่ยังไม่ได้ทาสี
โอเค
แต่หนูแล้วไม่ได้ทาสีแต่
มาธีร์เกรทไปยืนกับสิงห์ดีๆไปเดี๋ยวก็จะ
ขอตีละกัน
อ่ะเร็ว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 ไกด์เร็วไกด์เร็ว
จุดไม้
ไกด์เร็ว ไปยืนทางนู้นไม่ใช่สิงห์ตัวนี้ ตัวนี้แล้ว ตัวนี้แล้ว
เอาไม้ละกันมาแล้ว เอาไม้ละกันนะเจตี้ ถ่ายรูปกับสิงก่อนโอเคไหม
เออ หันหน้ามาทางนี้
ว้าว
อ่ะไปวันนี้มาเยี่ยมสิงห์แล้วเนาะอ่ะไปได้